เอ่ออาจารย์ครับขอถามถึงเรื่องงั่งหน่อยครับคือ งั่งเนี่ยปัจจุบันคนจะเข้าใจว่ามันเป็นในเรื่องของ มหาเสน่ห์ส่วนมากทีนี้ก็มีคนเขาก็จะแบบไปหางั่งโบราณอะงั่งเก่าๆไปหาซื้อมาอะไรมาทีนี้ บางคนเข้าไปใช้เนี่ย แล้วมันก็ไม่ออกไปทางเสน่ห์แต่ออกไปทางคงกระพันบ้างอะไรบ้างหรือบางคนมันออกไปทางแบบ เรื่องเงินทองแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเสน่ห์ก็มีครับอาจารย์มันมันมีความต่างกับปัจจุบันไหม
คือคือความต่างของงั่งโบราณกับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความต่างเรื่องโดยสถานการณ์ เพราะว่าสมัยโบราณเนี่ย แต่ก่อนน่ะเสือก็เยอะโจรก็เยอะผู้ร้ายไอ้โจรขโมยก็เยอะทีนี้ครูบาอาจารย์หรือคนโบราณเนี่ยเขาจึงนิยมแสวงหาเครื่องรางที่มีอานุภาพด้านคงกระพัน
ครับ อืม ครับ
ป้องกันภัยป้องกันภูตผีปีศาจเพราะแต่ก่อนมันมีเรื่องภูตผีปีศาจเรื่องเสือเรื่องโจรเยอะ คนโบราณเนี่ยเขาจึงแสวงหาและ ปลุกเสก
ครับ
เครื่องรางที่เน้นเน้นไปในด้านคงกระพันซะส่วนมาก
อืมอืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าเชื่อในอานุภาพว่าจะได้มาป้องกันคุ้มภัยตัวเองแต่ทีนี้ ง่างปัจจุบันเราเนี่ยซึ่งเนื่องในยุคสมัยมันเปลี่ยนไป คนในปัจจุบันเนี่ย เน้นเรื่องทำมาหากิน
ครับ
เน้นเรื่องเสน่ห์เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่มีเรื่องของผู้ร้ายมันก็มีแหละผู้ร้ายอาจรแต่มันก็มีเรื่องกฎหมายบ้านเมืองเข้ามาแทนเนาะ
อืมอืมอืม
คนจึงคนจึงวางเรื่องคงกระพันลง
พูดง่ายๆก็เหมือนกับมันอยู่ในยุคที่แบบข้าวยากหมากแพงนะอาจารย์
อ่า อ่าคนจึงเน้นไปในด้านเสน่ห์เพราะว่าเพราะว่าใส่ใจเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องการงานใช่ไหม
อืม ครับ
ครูอาจารย์สมัยใหม่เนี่ยท่านก็เลยปลูกเสกให้ไปไปตามยุคสมัย
อืมอืมอืม
ก็คือเป็นด้านค้าขายด้านเสน่ห์ด้านอ่าดึงจิตดึงใจอะไรพวกเนี้ยเพื่อเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัย
ครับ
ครับ
อาๆๆครับอาจารย์อืมทีนี้ก็คือว่าอย่างอย่างอย่างเมื่อกี้อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่า เวลาเอางั่งมาเนี่ยอย่างงั่งโบราณที่ที่อาจารย์เจอมาใช่ไหมครับบางทีพอมามามาดูปุ๊บเนี่ยมันพลังงานมันออกไปทางคงกระพันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ทีนี้อาจารย์ต้องมีการเขาเรียกว่าทำยังไงนะชำระเหรอครับหรือว่า
อ่าทีนี้เมื่อเมื่อดังเช่นอาจารย์เนี่ยนะ
อาครับ
อ่าเอาเอาตัวอาจารย์ที่เป็นที่ตั้งเลยอาจารย์เนี่ยอย่างได้มาเนี่ยเนื่องด้วยงั่งงั่งโบราณเนี่ยเราได้มาเนี่ยมันมันมันครูบาอาจารย์สมัยก่อนล่ะท่านเน้นไปเยอะละเรื่องคงกระพันชาตรี
ครับ
เรื่องป้องกันภัยเรื่องมหาอุดต่างๆเนี่ยทีนี้เมื่อได้มาแล้วเราเนี่ยเป็นคนอยู่ในยุคปัจจุบันเราเราต้องหวังเราหวังผลในด้านให้ไปด้านเมตตามหาเสน่ห์อาจารย์จึงเอามาทำมามาทำในพิธีเขาเรียกว่าชำระชำระทีนี้ไม่ใช่การล้างหรือการถอดการถอนนะเขาเขาเรียกว่าการ
ครับ อืม ครับ
การกลับ กลับก็คือเหมือนเราใส่ memory เข้าไปใหม่
อา ครับ
อ่า memory ก็ยังคงเหมือนเดิมแหละเป็น memory ตัวเดิมที่ครูบาอาจารย์ท่านเสกมาเพียงแต่ว่าเราเอามาทำวิธีใหม่ก็คือเอามาทำวิธีการล้างโดยน้ำมนต์มาละแต่อาจารย์ใช้น้ำมะพร้าวน้ำบริสุทธิ์นี่ล้าง
อืม ครับ
ล้างแล้วแล้วก็มีการเซ่นสรวงครูใหม่
อืม
เซ่นสรวงครูใหม่เพราะว่าของโบราณเราไม่รู้ว่าท่านเซ่นอะไรมาท่านเลี้ยงโดยอะไรมาเราจึงเอามาทำใหม่แล้วก็ถ้าอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่า
อืม ครับ
เอามาตั้งธาตุเอามาประจุธาตุไปแล้วก็ทำการสวงครูใหม่
ครับ
ให้ให้เป็นในทางของเราอะ ให้มาอยู่ในทางด้านเมตตามหาเสน่ห์โชคลาภตามที่เราต้องการ
ครับ
แล้วเราก็เส้นตามที่ที่เราเข้าใจแล้วก็ตามครูที่เราเรียนมา อ่าให้ให้เป็นในทางตามแนวทางของเรา
อืม ครับ
อ่า
ให้ไปทางเสน่ห์ใช่ไหมครับอาจารย์?
อ่าให้มาทางเสน่ห์ในในยุคปัจจุบัน
อ๋อครับ
อ่า
พูดง่าย ๆ คือมันก็มีขั้นมีตอนของมันใช่ไหมครับอาจารย์?
มีมีขั้นมีตอนในการทำอ่าแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เป็นไปให้ให้เข้ากับอ่าความต้องการที่เราปรารถนาให้ท่านช่วย
อืม ๆ อืม ครับ
อ่าเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอ่ะช่วยในทุกอย่างทุกอย่างอยู่แล้วถึงแม้ท่านจะเสกมาทางกงมาท่านอ่ะครูอาจารย์ของท่านอ่ะท่านเป็นจิตทิพย์ท่านท่านรู้ท่านเห็นท่านสามารถช่วยได้ทุกอย่างอยู่ที่เรานี่พึงขอพึงกระทำและพึงปรารถนาเพื่ออธิษฐานให้ท่านช่วยในสิ่งด้านนั้นๆ
ครับ ครับ อือ ๆ ๆๆ ครับ